วันนี้ถากหญ้า โอ้ยเหนื่อยเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะ เหนื่อย จกกะห้าง จิซื้อใหม่ก็ไม่มีเงินซื้อ <laughs> ใครอยากบริจาคจกเด้อ จกจอบ ใครอยากบริจาคได้เด้อ โอ้ย เหลืออีกหลายต้นอยู่ ถ้าจะถากอะ เหนื่อยเนาะ แดดไม่ไอ้นี่เลย เมื่อเช้าน่ะไม่มีแดดเลยนะ แต่ตอนเย็นมา แดดจ้าเลย จ้าเลยแหละ โอ้ย ปวดเอว เฒ่าแล้ว <laughs> ยอมรับเดียวดีว่าเฒ่าแล้วเด้อ เหลืออีกกี่ต้นนี่ โจกก็ไม่ดี โจกเดี๋ยวก็รุดเดี๋ยวก็รุดถากได้ฝั่งเดียวโจกก็พอโจก ดินนี่ ปกติแข็งกว่านี่ ว่าไงคะ
ขอใบตองหน่อย
ใบตองที่ไอ้นั่นลงมานะเอาได้นะเห็นไหมตัดเอา ตัดไปข้างบนเลย ทั้งกิ่งข้างบนมันเลยเพราะตัดออกแล้ว ตัดได้ไหมเดี๋ยว ได้ไหม มีดไม่คมเด้นั่น
ได้แล้ว
นี่ก็ต้องถาก เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยขยับแล้วก็ถาก เมื่อเช้าไปรดน้ำต้นไม้ฝั่งนู้น เย็นนี่ก็ต้องรดตรงนี้ ปลูกมะละกอไว้ดิ ปลูกมาตอนเที่ยงเที่ยงนี่ ค่อยๆ ทำไป มือใหม่ ทำสวนคือคนมือใหม่เนาะ พยายามให้มันดีที่สุดนี่แหละ ไปเห็นในสวนของพี่ๆ เขาเนี่ย โอ้ย น่าอยู่มากเลย ทำได้เท่าพี่เขาสักประมาณ 30% ก็ยังดีเนาะ แต่ละที่ อันนี้เราก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะ ก็ถือว่าเริ่มต้นแหละ ปีที่แล้วเนาะ เจาะ อันนี้ทำบ่อเนาะ ปีที่แล้ว แต่ก็ปีกว่าละ ปีกว่า